อันนี้เราต้อง ห่อไว้ ห่อทั้งกระดาษแล้วก็ห่อทั้งผ้ากันแมลง กระดาษไว้กันฝน ส่วนผ้าไว้กันแมลง พวกแมลงวันทอง
ชอบ
จากในนี้อันนี้ยกขึ้นได้เลย ยกขึ้นเลย อ่าแล้วเริ่ม งั้นเอาเอานู่นลอง
แป๊บสัญญาณ
นี่นะครับ
มาแล้ว
นี่นะครับดูว่าสวยไม่สวยนะครับนี่ รุ่นแรกแดดจ้ะ
อันนี้อันนี้เป็นรุ่นแรกเขาเรียกว่าสายพันธุ์โคเนซี่ เป็นสายพันธุ์เนื้อเยื่อที่เราซื้อจากพ่อค้า
สี่ โอ้โห รุ่นแรกล็อตแรกนี่สีสวยมากนะ
สวยมากใหญ่ด้วยครับ
ใหญ่ด้วยนะแล้วหวานเจี๊ยบเลย
เต่งด้วยครับลูกใหญ่มากเลยอ่ะหวานมากกรอบอร่อย สดอีกต่างหากนี่สดจากไร่
สดแน่เพิ่งตัดออกมาจากไร่เลยเนี่ย
ผมกำลังเรียนกับท่าน
อ่า ที่ สถาสถาบันปัญจนิยามเป็นฐานเรียนรู้หนึ่งของ ของสถาบันปัญจนิยามนี้เราได้มีโครงการการ อันนี้ต้นบาฮี ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะแก่และตัดได้แล้ว อีกประมาณสักหนึ่งอาทิตย์จะตัดได้นะจ๊ะอันนี้เป็นสายพันธุ์บาฮีซึ่งจะเป็นผลสีเหลืองที่เราจะรู้เห็นและเห็นกันตามท้องตลาด ซึ่งสายพันธุ์เนี้ยก็จะมีลักษณะคือความกลม กรอบหวาน นะอีกทางหนึ่งคือสำหรับคนที่ท้องผูก ก็จะเป็นเป็นช่วยระบายได้ดีเพราะว่าอินทผลัมมี กากใยอาหารสูง อ่า ส่วนเรื่องเรื่องกับความหวานนั้นอินทผลัมเป็นน้ำตาลเชิงเดี่ยวซึ่งจะไม่ไม่สะสมในร่างกายมากนะจ๊ะ
แล้วในสวนเรามีกี่สายพันธุ์ครับ
ที่สวนเรามีที่สวนอ่าอินทผลัมเทพประทานเนี่ยมี สายพันธุ์อยู่บาฮี อยู่สองร้อยห้าสิบต้น โคเนซี่ซึ่งจะเป็นผลสีแดงกับอีกสองร้อยห้าสิบต้น แล้วก็สายพันธุ์อื่นๆที่เรามีไม่ว่าจะเป็นอาเมดดาฮานหรือจะเป็นบาฮีแดงหรือจะเป็นชิชิ หรือจะเป็นพวกฮัสวีอย่างเงี้ยเราก็มีเพิ่มอีกประมาณห้าสิบต้น ซึ่งที่สวนจะมีอยู่ประมาณห้าร้อยห้าสิบต้นโดยประมาณจ้ะ ส่วนต้นตัวผู้เรายังไม่ได้นับนะจ๊ะ ต้นนี้เป็นสายพันธุ์โคเนซี่ ซึ่งโคเนซี่เนี่ยลักษณะของเขาเลยก็คือจะเป็นผลกลมและยาว นะ เนื้อของเขาสัมผัสนั้นจะกรอบแน่น หวาน หวานแบบหวานแหลมนะ แล้วก็วิธีการกินนั้นก็จะมีอยู่ สามสี่ วิธี คือการกินแบบผลสด แล้วก็กินแบบกึ่งสุก แล้วก็ไปกินแบบเอาผลเนี่ยไปแช่ช่องฟิตไปแช่เย็นแล้วเอาออกมาทาน ก็จะได้สัมผัสที่แตกต่างกัน นะโคนิซี่ลักษณะเด่นของเขาไม่เหมือนของสายพันธุ์อื่นก็คือ เขาจะออกแบบออกหลายรุ่น รุ่นแรกรุ่นสองรุ่นสามเงี้ยนะสังเกตว่าเราจะเห็นผลผลสีแดง บางทีอีกช่อหนึ่งยังเป็นผลสีเขียวอยู่อีกช่อหนึ่งยังเป็นผลที่เป็นเพิ่งผสมไปเพิ่งได้เดือนกว่าๆอย่างเงี้ยเขาจะมีระยะการให้ผลผลิตเขาจะยืดเวลานิดหนึ่งซึ่งเขาจะออกเป็นทวาย ส่วนพันธุ์อื่นๆนั้นจะออกแค่รุ่นเดียว จ้ะ
ผมนี่เอกลักษณ์ของสายพันธุ์นี้
เอกลักษณ์ของสายพันธุ์นี้คือเนื้อแน่นเนื้อแน่นหนาหวาน
หวาน
จ้ะ
แต่ความหวานไม่ต้องกลัวพวกเป็นโรคเบาหวานก็ไม่ต้องไปห่วง
เรื่องของเรื่องของอินทผลัมนี่อินทผลัม ตามที่ได้ศึกษาและดูต่างอของในอินเทอร์เน็ตเชิงเดี่ยว ทานไปแล้วก็จะไม่เหมือนน้ำตาลที่เป็นพวกซูโครสพวกนี้ทั่วไปเป็นน้ำตาลเชิงเดี่ยวกินแล้วไม่สะสมเอาไปใช้ได้เลย ร่างกายไม่ได้สะสมเอาไว้
ทั้งหมดปลูกอของแต่ละพันธุ์นี้ยังไงบ้าง
โคนิซี่เราปลูกอยู่ที่ประมาณอ่าอยู่ที่สองร้อยห้าสิบต้นนะส่วนบาฮีเราปลูกอยู่ที่สองร้อยห้าสิบต้นแล้วก็สายพันธุ์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นฮัสวี อ่าฮายานี่ฮายานี่ไม่มีอ่ามีชิชิ แล้วก็มีอาเมดดาฮานในอีกประมาณห้าสิบต้นแล้วก็มีพันธุ์เพาะเมล็ดผสมด้วยซึ่งเป็นเพาะเมล็ดกายดี
แล้วถ้าประชาชนสนใจนักท่องเที่ยวที่ดูรายการเนี่ยอยากจะมามาได้ที่ไหนอะไรยังไง
อ่าที่สวนที่สวนของเรานะอยู่ในภายใต้ของ อ่าสถาบันปัญจนิยามเป็นฐานเรียนรู้หนึ่งของสถาบันปัญจนิยามซึ่งเป็นการ จัดการบริหารเรื่องน้ำการเติมน้ำลงดินระดับตื้นนะพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เรียกได้ว่า ช่วงหน้าฝนก็ฝนตกปกติแต่ช่วงหน้าที่ฝนไม่ตกช่วงเดือนเมษาพฤษภาอะไรพวกนี้ดินเขาจะแตกแห้งเมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ป่าปลูกป่า พอผ่านหน้าแล้งไปปุ๊บเราก็ต้องมาปลูกป่ากันทุกหน้าฝนทุกปีทุกปีอย่างเงี้ยมันก็พระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าวาดก็คือพ่อเจ้าคณะจังหวัดท่านก็ปรารภว่าเราน่าจะทำพื้นที่ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เลยเอาต้นไม้ที่ยังเหลืออยู่เนี่ยขุดแล้วปลูกไว้รอบๆของของสถานของสถานที่แห่งนี้คือพื้นที่นี้ไปมีประมาณพื้นที่ยี่สิบห้าไร่ และเราก็จัดการปลูก ทำเป็นฐานเรียนรู้ของสถาบันปัญญายามและปลูกต้นอินทผลัมเข้ามา เพื่อที่จะให้เป็นสถานที่ ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง นะเป็นฐานเรียนรู้แห่งหนึ่งเป็นสถานเรียนรู้ด้วยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยเผื่อประชาชนทั่วไปเนี่ย
สถานเรียนรู้
ผ่านไปผ่านมาเนี่ยซึ่งถนนเส้นนี้จะเป็นถนนเส้นวัฒนธรรมไปหนองปิงนะคนก็จะผ่านเยอะ นะพอเห็นปุ๊บเนี่ยใครจะแวะเข้ามาเที่ยวมาชมมาดูเนี่ยสามารถเข้ามาได้ตลอดเลย นะเราเปิดตั้งแต่แปดโมงถึงหกโมงเย็น
คือกด Google เข้าไปมจรนครสวรรค์เนี่ยจะอยู่ติดติดกันเลย
อยู่ข้างๆกันเลยจ้ะมจร มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์วิทยาเขตนครสวรรค์เนี่ย จะอยู่ติดกับพุทธอุทยานหรือองค์พระใหญ่ของเรานั่นเอง สวนแห่งนี้ก็อยู่ติดกับองค์พระใหญ่นั่นเอง นะซึ่ง ถ้าใครผ่านเส้นหนองปิงเส้นหน้าหน้าวัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์ไปหนองปิงเนี่ยจะเห็นทันทีเลย
โอ้โหอากาศเย็นมากนะนี่ขนาดตอนนี้เวลาเกือบจะสิบนาฬิกาเรียงเย็นมากเลยเนี่ยสวยมาก
อันนี้จะ อยู่ในช่วงของการเข้าสี ซึ่งอายุเขาก็จะอยู่ราวๆประมาณหนึ่งร้อย ร้อยสิบวันโดยประมาณนี้ อีกสักประมาณ อีกเดือนกว่าๆเขาถึงจะจะแก่จัดกรกฎา เดือนเดียว
ต้องรีบโกยตอนนี้ถ้าไม่
ต้นนี้เป็นสายพันธุ์ฮัสวี นะรหัสของเขาคือหนึ่งสองสี่ ฮัสวีเนี่ยลักษณะผลเขาจะเป็นผล กลมๆตูดยาวๆแหลมๆตูดแหลมหน่อยๆนะถ้ากินระยะแก่จัดเลยเนี่ยคือคือสุกครึ่งลูกเนี่ยเขาจะหวานมาก หวานแบบหวานแหลมเลย ถ้าก็จะลักษณะเด่นอีกอย่างคือเขาจะมีติดฝาดหน่อยๆนะ ถ้าแก่มากๆเลยก็คือจะแทบไม่ติดแล้ว นะหวานมากต้นนี้สายพันธุ์นี้
ต้นต้นต้นเนี้ยมันเป็นพันธุ์อะไรครับ
เอายัง เอานะ ต้นนี้เป็นสายพันธุ์ที่ เป็นสายพันธุ์ของอินทผลัมที่มีการปลูกด้วยการเพาะเมล็ด การปลูกสายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การเสี่ยงสูง แต่ถ้าปลูกเพื่อการศึกษาเพื่อพัฒนาอันนี้ของเราก็จะมีอยู่หลายต้นในส่วนของตรงนี้ตอนนี้เป็นสายพันธุ์ที่มีการกายดี รสชาติดีกรอบหวาน ถ้าแก่จัดเขาจะออกซุยนี่หน่อย นะอันนี้ถ้าลองชิมแล้วทุกคนที่มาชิมเนี่ยจะติดใจต้นนี้มาก ถือว่าเป็นต้นต้นเอกของของสวนเลยจะมีอยู่สองต้น จะมีทั้งสีแดงแล้วก็มีทั้งสีเหลือง ยังไงก็ ใครสนใจเชิญมาชิมได้ ใครที่มาที่สวนเราก็จะตัดอันเนี้ยแถมเข้าไปด้วย ให้ไปชิมที่บ้าน